สวัสดีชาวเกมเมอร์นะครับ อยู่กับผมต้นรักเช่นเคยครับ วันนี้เราจะมาอยู่กันกับเกม SKY Fantasy นะครับสำหรับเกมนี้ก็จะเป็นเกมมือถือแนว MMO นะครับที่เปิดให้เล่นใหม่ล่าสุดเลยนะบน store ไทยนะครับใครสนใจเนี่ยลิงก์โหลดจะอยู่ใต้คลิปเหมือนเดิมนะครับตัวเกมนี้จะมีภาษาไทยด้วย แล้วก็มีเสียงพากย์ไทยด้วยนะครับแต่ว่ายังไม่มีในส่วนของ iOS นะมีเฉพาะ Android เท่านั้นนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศด้านในตัวเกมกันดีกว่านะครับเซิร์ฟเวอร์เนี่ยมันจะมีอยู่ 4 เซิร์ฟเวอร์นะตอนนี้นะครับผมจะอยู่ที่เซิร์ฟเวอร์ที่ 4 นะครับต้องบอกเลยว่าเกมนี้เนี่ยจะเป็นเกมที่เล่นค่อนข้างง่ายสบายๆมากๆนะครับสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกๆ สะดวกปลอดภัย แนะนำร้านเติมเกมจอนชาวไร่ มีเกมให้เติมมากมาย อาทิเช่นเกม Ragnarok Origin Summoner War Chronicle หรือว่าเกม Harry Potter Magic Awaken และอีกหลากหลายเกมที่ร้านรับเติม เติมเร็ว เติมไว สะดวกปลอดภัย มีใบจดทะเบียนบริษัทแบบถูกกฎหมาย เติมแล้วไม่มี refund แน่นอน ต้องร้านเติมเกมจอนชาวไร่ครับ อันนี้จะเป็นภาพเกมนะครับ แล้วก็ตัวละครนี้เนี่ยผมได้เลือกเล่นไปนะครับ จะเป็นสายมือปืนนะครับอ่ะเดี๋ยวกดบวกมาหน่อยละกันนะครับ ว่ามันมีสายอะไรให้เราเลือกบ้างนะครับ ก็สายอาชีพเนี่ยมันมีให้เลือกทั้งหมด 3 สายด้วยกันณตอนนี้นะครับ ก็จะมีสายแรกก็จะเป็นนี่เลยครับ นักดาบนะครับ นี่ตามนี้ฮะ มันจะมีให้เราเลือกเปลี่ยนเป็นตัวผู้ชายหรือว่าตัวผู้หญิงได้นะครับ นี่ อันนี้จะเป็นตัวผู้หญิงครับผม ประมาณนี้นะ ภาพเกมก็สวยนะลายเส้นเป็นแบบการ์ตูนการ์ตูนนะครับ โอเค ต่อมาก็จะเป็นมือปืนนะครับ นี่เป็นสายที่ผมเลือกเล่นอยู่นะครับ อันนี้นะ สามารถดูตัวอย่าง skill ได้ด้วยนะครับ นี่ว่าแต่ละสายเนี่ยเขาใช้ skill แบบไหนยังไงบ้างนะครับ เห็นไหมมันจะมีให้เราดูอยู่นะครับ ตามนี้นะ โอเค ต่อไปครับก็อีกสายหนึ่งนะครับ จะเป็นนักเวทนั่นเองครับ นี่นักเวทนะ ตัวผู้หญิงนะครับ ก็น่ารักทีเดียวเชียวนะฮะ ตามนี้นะครับ ต่อไปก็จะเป็นตัวผู้ชายนะครับผม นี่บอกเลยว่าเกมนี้นะครับคือสาย auto แบบ MMO จ๋าๆเลยนะครับ ถ้าเกิดใครไม่ชอบ auto เนี่ยหนีไปให้ไกลนะครับผมแล้วก็มี VIP ด้วย ผมบอกตั้งแต่ต้นเลยนะครับ ตามนั้นนะ โอเค ทีนี้ก็กดในส่วนของการตรงนี้ครับก้าวต่อไปนะเมื่อเราเลือกสายเสร็จแล้วนะครับ กดมาตรงนี้เนี่ยเขาจะให้เราทำการแบบว่าเลือกหน้าตาตัวละครเพิ่มเติมได้นะครับ ตรงนี้นะ เสร็จแล้วเนี่ยก็กดก้าวต่อไปต่ออีกทีหนึ่งนะครับ มันก็จะมีให้เรามาทำการเปลี่ยนทรงผมเพิ่มเติมครับ ตรงนี้เห็นไหม เสร็จแล้วเนี่ยก็จะมีแบบว่าเปลี่ยนสีผมนะครับ ตรงนี้เปลี่ยนได้อีกนะครับ ประมาณนี้ ต่อไปก็จะเป็นอีโมจิครับเป็นหน้าตานั่นแหละนะครับผมนี่ ตามนี้นะครับโอเค แล้วก็สีข้างในตานะครับ จะเอาสีไหนประมาณไหน เสร็จแล้วก็กดตั้งชื่อนะครับ แล้วก็กดเริ่มเกมไปเลย แค่นั้นจบนะครับโอเค เดี๋ยวผมจะพาไปดูบรรยากาศด้านในเกมกันเลยแล้วกันนะครับ เข้ามาในเกมเรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศด้านในนั่นเองนะครับ จะเจอกับผู้เล่นมากหน้าหลายตาเลยนะครับ ที่กำลังออนไลน์อยู่เนาะตัวผมเนี่ยนะครับก็เลเวล 90 แล้วนะครับนะตอนนี้นะ ซึ่งคือมันเล่นง่ายมากๆนะครับเกมนี้แล้วก็เลเวลขึ้นโคตรจะไวเลยนะครับผม ถ้าเกิดว่ามุมกล้องเนี่ยมันยังหมุนไม่ได้แบบนี้นะครับให้คุณมาปรับนะครับตรงด้านบนตรงนี้นะเนี่ยมันจะมีขึ้นอยู่เห็นไหมมันจะเป็นขึ้นเป็น 3D แบบนี้นะครับกับล็อกนะอันนี้คือล็อกมุมกล้องนะครับเราจะไม่สามารถที่จะหมุนขึ้นหมุนลงได้นะครับจะได้แค่ซ้ายขวาอย่างเดียวแต่ถ้าเรากดแบบ 3D แบบนี้นะครับก็จะเป็นแบบนี้เห็นไหม นะครับประมาณนี้นะส่วนถ้าเกิดว่าภาพเกมของใครยังไม่สวยนะครับก็กดเข้ามาที่ตรงนี้ตรงบวกนะครับแล้วก็มาที่ในส่วนของตรงตั้งค่านะครับเสร็จแล้วเนี่ยมันจะมีให้ปรับนะครับผมก็ปรับสูงสุดแล้วตามนี้นั่นเองนะครับผมส่วนอื่นก็ลองมาดูเองแล้วกันนะมันเป็นภาษาไทยนะครับผมทีนี้ตัวเกมมี quest นะครับตรงนี้เห็นไหมด้านซ้ายของจอนะครับก็กดติ๊กไปได้เลยครับมันก็จะเข้าไปทำ quest ต่างๆอัตโนมัติครับผมเนี่ยอย่างนี้ฮะการต่อสู้ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับซึ่งแบบว่าชิลมากเพราะว่าเราเล่นแบบเนี่ยอย่างนี้เลยครับนั่งดูสบายๆครับไม่ต้องไปซีเรียสอะไรมากมายสำหรับเกมนี้นะครับก็เป็นเกมที่แบบเล่นเวลาชิลๆไปดูเลเวลผมดิขึ้นมาอีก4เลเวลนะครับเข้าไปเมื่อกี้เห็นไหมแล้วก็กดตรงนี้ครับสำเร็จไปเลยนี่เรียบร้อยก็กดวิ่งรับ quest ต่อนะครับนี่เดี๋ยวมันน่าจะมีปีกมาใส่ละมั้งนะตอนนี้นะครับเพราะว่าผมเลเวล90แล้วเดี๋ยวดูก่อนนะโอเคอุ้ยมีพงศาวดารเปิดปลดล็อกมาว่ะระบบอีกเยอะมากๆนะครับที่มันจะค่อยๆปลดล็อกมานะครับโอเคอันนี้เป็นระบบกิลนะครับก็กดคำเชิญทีเดียวเลยแล้วกันนะปั๊บไปนี่เข้ากิลเรียบร้อยแล้วครับก็ไม่รู้กิลใครเหมือนกันนะครับเข้ามาดูนะอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของการบริจาคนะครับถ้าเกิดว่าเรากดบริจาคใช่ปะมันก็จะมีแบบว่าเฮ้ยอันนี้อะไรเนี่ยเขาแต่งงานกันอ๋อโอเคเขาแต่งงานกันนะครับเนี่ยกดตรงนี้นะ พอกดบริจาคเสร็จปุ๊บเราก็จะได้ของมาครับเห็นไหมมันจะมีของขึ้นมาประมาณนี้ครับนะโอ้มีคนแต่งงานค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะเนี่ยโอเคนะครับใครอยากแต่งงานกับผมก็ add มาได้นะ
กิวโรคุโระน่ะ ก็เหมือนน้ำกับไฟ ได้โปรดเข้าร่วมกับเรา
<laughs> แต่ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าผมจะเล่นแค่ไหนสำหรับเกมนี้นะครับ
และจัดการพวกคุโระ แล้วฟื้นฟูอาณาจักรไปพร้อมกับพวกเราด้วย
อันนี้ก็จะเป็นสัตว์ขี่นะที่เราขี่มาได้สังเกตป่ะเสียงภาคเนี่ยจะเป็นเสียงภาคภาษาไทยด้วยนะครับอย่างที่บอกไปนะทีนี้ก็ดูในส่วนของเมนูอื่นหน่อยละกันนะครับเนี่ยกดขยายขึ้นมาตรงนี้นะมันก็จะมีเมนูตรงนี้ครับเนี่ยดูตรงอุปกรณ์ก่อนแล้วกันนะตรงอุปกรณ์เนี่ยนะครับแล้วก็สามารถที่จะกดเสริมแกร่งทันทีได้เลยนะครับเนี่ยเรามีอุปกรณ์ที่ใส่อยู่เห็นไหมครับแค่นี้นะครับผมชิวๆนะเสริมแกร่ง auto ก็ได้นะครับเห็นไหมครับ แต่ว่าก็อย่า auto เยอะนะครับดูด้วยนะว่าเรามีแบบว่าเงินเยอะแค่ไหนมีของเยอะแค่ไหนนะครับนะไม่ใช่ว่าปล่อยจนหมดเลยอะไรแบบนี้นะครับส่วนต่อมาก็จะมีในส่วนของนี่ฮะเมนูสัตว์ขี่ใช่ไหม ตัวสัตว์ขี่นะครับมีหลายตัวเลยนะครับลองกดเข้ามาดูตรงนี้ตัว skin เห็นป่ะนี่ครับสัตว์ขี่น่ารักน่ารักทั้งนั้นนะครับนี่โอเคนะครับมีตัวอาปาก้าใช่ป่ะอันนี้ อาปาก้านะครับนี่อาปาก้าวิน่ารักว่ะ แล้วก็มีในส่วนของโอ้อันนี้ว่าวกระดาษ อ่ะโอเคต่อไปก็จะเป็น ปลาปักเป้าครับนี่ อันนี้เป็นโอ้มังกรไฟนะครับสังเกตว่าถ้าเกิดเราได้พวกสัตว์ขี่พวกนี้มาใช่ป่ะเราก็จะมีค่าพลังที่เพิ่มสูงเพิ่มเติมขึ้นมาด้วยนะครับอุ้ยอันนี้โอ้เป็นตัวจำกัดด้วยนะ นี่น่าจะแบบถ้าได้มานี่โคตรเท่เลยนะครับแล้วก็น่าจะเก่งเอาเรื่องเลยนะฮะ อ่ะนี่ปลากัดมีปลากัดด้วยนะทุกคน แล้วก็อันนี้น่าจะสูงสุดหรือเปล่ามังกรกลืนตะวันโอ้โหอย่างเท่ สุดเกินนะฮะ เอาเรื่องนะครับลองมาดูแล้วกันนะต่อไปก็มันจะมีในส่วนของระบบปีกใช่ป่ะที่มันเปิดมานะครับเพราะว่าผมเลเวล60เอ้ย90แล้วเดี๋ยวกดบวกเข้ามาดูตรงนี้ก่อนนะครับวันนี้ กดรับตรงนี้ก่อนนะแล้วผมมันจะเปิดเห็นไหมมีปีกมาแล้วนะครับเขาก็กดรับไปโอเคนะครับเดี๋ยวดูก่อนนะทีนี้ก็ปีกมันอยู่ตรงไหนวะเดี๋ยวก่อนเฮ้ยไม่เห็นปีกเลยอ่ะ อันไหนว่านะครับสัตว์อันนี้เป็นสัตว์นะ มันจะมีสัตว์แบบว่าสัตว์ขี่เมื่อกี้ใช่ไหมนี่จะเป็นสัตว์ที่วิ่งตามเรานะครับแล้วก็จะช่วยเราต่อสู้ได้ด้วยนะครับเราสามารถอัปเกรดมาได้ด้วยนะนะครับกดอัปเกรดแบบนี้นี่ครับแล้วก็กดออกรบไปนะครับเดี๋ยวจะมีใส่เพิ่มเติมช่องขึ้นมาอีกนะครับแล้วก็จะมีอัพดาวด้วยนะ แล้วก็ตรงนี้ครับสัตว์ขี่ที่เราได้มาอุ้ยไม่ใช่สัตว์ขี่ดิเป็นสัตว์เลี้ยงนะครับเรียกว่าสัตว์เลี้ยงแล้วกันนะเราสามารถกดมาดูตรงนี้แล้วก็มากดรับไอ้เจ้าดาวตรงนี้ได้ด้วยนะเห็นไหม นี่ครับไอ้ตัวที่เรามาได้มาใหม่อ่ะ เนี่ยกดรับไปได้เลยสะสมไปเรื่อยครับ นี่เอาดาวตัวนี้ที่เราได้มาเนี่ยเอาไปเปิดกาชาได้ด้วยนะเนี่ยดูตรงนี้นะครับตรงสุ่มสัตว์นะครับกดติ๊กเข้ามาเลย เสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีขึ้นมานะครับอันนี้ขึ้นหัวใจอะไรวะเนี่ยมีอะไรเยอะแยะไปหมดเลยว่ะเนี่ยครับกดสุ่มนะก็อัญเชิญ10ครั้งหรือว่าอัญเชิญฟรี1ครั้งก็ได้นะครับผมอัญเชิญไปแล้วอ่ะ10ครั้งอ่ะนะครับผมมันให้อัญเชิญฟรีไงแล้วก็ได้ตัว SSR มานะครับนี่อันนี้อุ้ยได้ตัวระดับไหนมาวะเนี่ยอุ้ยหัวใจนี่ก็ขึ้นมาจังเลยว่ะอ๋อระดับ SR นะครับโอเคได้มาแล้วเรียบร้อยนะครับประมาณนี้ อยากเอาเอฟเฟกต์ไอหัวใจนี่ออกจริงว่ะ <laughs> แล้วก็อันนี้ครับมาดูหน่อยดิ รับอ๋อนี่ไงระบบปีกมาแล้วเราได้ปีกมาใส่แล้วเรียบร้อยนะครับประมาณนี้ โอเคนี่ปีกมันก็จะเข้ามาในนี้ครับเห็นไหมระบบลองกดเข้ามาดูตรงในส่วนของตัวละครใช่ไหมตัวระบบปีกนะครับ โอ้รำคาญหวานนี้นะโอเคปีกก็จะอยู่ตามนี้นะครับนี่นะกดแปลงเข้ามานะครับนี่โอ้ปีกเยอะว่ะ โอ้เอาเรื่องครับปีกก็สวยๆทั้งนั้นเลยนะ นี่ก็แน่นอนครับปีกก็เหมือนกันนะเวลาที่เราใส่นะครับมันก็จะเพิ่มในส่วนของความสามารถขึ้นมาเหมือนกันนะครับ มีระดับความแรแตกต่างกันไปครับตัวปีกโอ้โห บ้าถ้ามีใส่นี่โคตรเท่บอกเลยนะครับแล้วก็น่าจะเก่งกว่าไกลๆเอาเรื่องมากๆอ่ะแล้วก็อัปเกรดทีเดียวได้ด้วยนะนี่ครับแต่เราต้องมีของอัปเกรดด้วยนะโอเคนี่แล้วก็ดูตัวอย่างตัวละครได้ครับเวลาเราใส่ปีกเป็นยังไงส่วนตรงนี้นะครับก็จะมีแฟชั่นนะมันจะมีแฟชั่นชุดของมันอยู่นะครับนี่แฟชั่นชุดต่างๆครับก็มาดูตัวอย่างได้นะครับผม นี่ครับชุดก็มีหลายแบบเหมือนกันนะ นี่ โอเคชุดน่ารักแล้วก็ชุดเซ็กซี่ก็มีครับก็ลองมาดูแล้วก็มีในส่วนของตัวพวกประดับต่างๆนะครับนี่เห็นไหมประดับ ส่วนหัวนะนี้ แล้วก็มีสไตล์นะครับสไตล์แบบไหนวะอ๋ออันนี้เป็นทรงผมใช่ไหมน่าจะมีเยอะกว่าเดิมอ่ะประมาณนั้นนะครับ ทรงผมเจ๋งๆเนี่ยถ้าเราได้มาเนี่ยมันก็จะมีเพิ่มความสามารถตรงนี้เห็นไหมเพิ่ม ATK ขึ้นมาให้ด้วยนะครับแล้วก็มีรอยเท้านะครับนี่เวลาวิ่งเห็นไหมรอยเท้ามันก็จะขึ้นมาครับ นี่ใครมีเงินเติมเยอะๆนะครับ <laughs> เอาไปเลยนะฮะรอยเท้าแบบนี้นะครับแล้วก็มีกรอบรูปนะฮะนี่กรอบรูปก็เยอะมากนะครับโอ้โหสายแฟชั่นผมบอกเลยว่าตกแต่งกันยับยับนะครับผมอ่ะทีนี้ก็กดออกมานะครับมันจะมีในส่วนของตรงนี้ครับนะตอนนี้เนี่ยเติมเงินแค่9บาทนะครับคุณจะได้ของตามนี้เห็นไหมเติม9บาทนะครับเดี๋ยวได้ของมานะครับผมอันนี้คือถือว่าค่อนข้างถูกมากๆนะครับผมแล้วก็อันนี้ดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับก็อย่าลืมมากดรับด้วยเห็นไหมกดรับไปนะครับนี่เรียบร้อยนะครับผมรับเสร็จแล้วเนี่ยผมจะมีของอะไรเปล่าวะเดี๋ยวกดโชคดูก่อนนะกดรับของไปมีคนมาแบบเปิดอ่างเปานะครับสะสมไม่เจ้าตัวเพชรนะครับเนี่ยเพชรเขาจะมีมาแจกเรานะครับผมนะกดไปหน่อยครับ quest มีอะไรให้ทำอีกนะ มันเล่นง่ายมากๆครับเกมนี้แล้วก็เลเวลขึ้นไปแบบโอ้น่าจะเป็นพันเลเวลได้อะเพราะว่ามันขึ้นเร็วมากนะครับผมมันต้องเล่นไปเรื่อยนะตามระยะเวลาของมันอันนี้กดอย่างนี้ปั๊บปั๊บปั๊บอ่ะโอเค
หากเจอเรื่องลำบากลองเปิดคัมภีร์ผู้ถูกเลือกดูสิ
เรียบร้อยนะฮะ สังเกตไหมมีเสียงพากย์ภาษาไทยนะครับผม
ในตำราบอกว่ามีอาจารย์สองคนที่จะทำให้นายท่านแข็งแกร่งขึ้นได้อย่างรวดเร็ว
ระบบก็ยังมีอะไรอีกเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดครับอันนี้เนี่ย ผมเอาแค่ตัวอย่างคร่าวๆมาให้ดูเฉยๆ
ท่านแรกคือท่านชายซึ่งเป็นเผ่าเทพ
นะครับผม มีให้เราแบบว่าไปต่อสู้กับบอสเห็นไหมครับมาแนะนำแล้ว
เราไปหานางกันเถอะ สักขีของข้า
แล้วก็กดมานะครับแล้วก็เข้าไปต่อสู้กับบอสครับนี่มาต่อสู้เลยนะครับพอเราสู้บอสเสร็จเนี่ยมันก็จะมีของ drop มาให้เนี่ยอันนี้จะเป็นตัวอย่างของที่ drop นะครับผมนี่ สู้กับบอสเป็นแบบบอสส่วนตัวอะไรประมาณนั้นนะครับแล้วก็จะมีบอสที่จะไปแย่งต่อสู้กับชาวบ้านชาวช่องเขาได้นะครับนี่อันนี้ของ drop มาแล้วเห็นไหมตามนี้เลยนะครับผมเรียบร้อย เสร็จแล้วนะฮะแล้วก็เดี๋ยวผมลองกดดูสุ่มสัตว์ก่อนมีให้สุ่มใหม่ไหมอุ้ยนี่ไง สุ่มมาได้แล้วมา10 ครั้งเลยนะครับนี่ลองดูดิว่าจะได้แบบดีๆหรือเปล่า มาแล้วครับอุ้ยน่าจะได้ SSR มั้งว่ะเพื่อนมาเลยอุ้ยอันนี้ตัวแรกครับระดับธรรมดามากโอ้โห เอ้ยหรือว่าจะไม่มี SSR ว่ะระดับ N SR มา1ครับระดับ R แล้วก็โอ้ไม่มีเลย <laughs> โอเคนะฮะตามนั้นนะ มีอัญเชิญธรรมชาติน่าจะแบบอัญเชิญแบบธรรมดาไงเมื่อกี้นะครับก็เลยไม่มี SSR ออกมานะครับอันนี้เรียกวิญญาณสัตว์คือยังไงเนี่ยไม่มีมาดูตรงนี้ครับสัตว์เลี้ยงโอเคได้มาเพิ่มเติมครับเพียบเลยเห็นไหมแล้วก็สามารถอัพดาวได้แล้วด้วยนะครับเนี่ยตัวไหนอัพดาวได้ก็จัดไปนะครับกดแบบอัพดาวรวดเร็วก็ได้นะตรงนี้เนี่ยกดตรงนี้นะครับถ้าเกิดว่าเรามีหลายตัวให้มาอัพดาวได้ใช่ไหมมันก็อัพรวดเร็วทีเดียวไปเลยนะครับจบไปประมาณนั้นนะฮะเสร็จแล้วนะครับโอเค นี่ต่อมาอีกอันนึงนะครับที่ผมยังไม่ได้บอกก็คือตรงนี้ครับมันจะเป็นคล้ายๆกับระบบเวลาที่เราออฟไลน์อยู่ครับแล้วก็สามารถที่จะมากดรับของรางวัลได้นะครับเนี่ยกดแบบนี้นะเป็นการเก็บเลเวลให้นะครับปั๊บกดรับไปเห็นไหมแล้วก็จะได้ของมาประมาณนั้นนะครับผมโอเคยังไงก็ลองมาเล่นดูแล้วกันนะสำหรับคนที่ไม่ได้ซีเรียสอะไรมากแล้วก็แบบเล่นชิลๆไปประมาณนั้นนะครับผมลิงก์โหลดใต้คลิปเหมือนเดิมละนะครับโอเคคลิปนี้เอาไว้ตรงนี้นะครับถ้าเกิดว่าผิดพลาดตรงไหนก็ต้องขออภัยด้วยแล้วกันนะไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับไปก่อนจ้ะสวัสดีทุกคนครับผม
ใครกันเหรอ ข้ารู้จักนางนะ นางเหมือนแมวที่หิวตลอดเวลา นางอยู่ข้างหน้านั่นไง